จะได้โดยความไม่คล้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดโดยนิพพานอยู่แล้วเหมือนกันไปทั้งหมดทั้งสิ้นทุกหมู่ทุกเหล่า ถ้าไปหลงตั้งเอาซ้อนเข้าไปเมื่อไหร่ก็เป็นภพเป็นชาติทันที เป็นภพเป็นชาติทันทีเป็นเวรเป็นกรรมทันที แต่นั้นกับบารมีทั้งหลายกับวาสนาทั้งหลายก็แค่น้อม ตามเท่านั้น ไม่ใช่อ้อนวอนไม่ใช่ร้องขอไม่ใช่เอา ทั้งสังสารวัฏแหละ พอเอานั่นแหละมันจึงได้เป็นภูมิเป็นภพ เป็นชาติเป็นวัฏฏะขึ้นมา โมหะในบารมีโมหะในวาสนา วิบากในบารมีวิบากในวาสนา ในเรื่องของบารมีในเรื่องของวาสนาในเรื่องขององค์คุณนั้นได้แค่น้อมตามโดยความเคารพเท่านั้น ก็จะโดยนิพพานกับนิพพานไปด้วยกัน โดยความไม่ยึดติดกันโดยความไม่ยึดติดไปด้วยกันโดยดุษฎี แต่ถ้าน้อมแบบเอา เคารพแบบเอาน้อมแบบเอากลายเป็นวัฏฏะภูมิทันที ไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรแห่งกรรมแห่งวิบากกรรมที่ก่อเกี่ยวเหนี่ยวรั้งติดยึดในวาสนาในบารมีในองค์คุณ แล้วก็จะกลายเป็นหาเป็นปัญหาต่อสังสารวัฏไปในที่สุด ลุ่มลุ่มดอนดอนติดติดขัดขัดกันอยู่อย่างนั้น กับองค์พุทธะเนี่ย โดยความเคารพโดยการนอบน้อมเท่านั้นไม่ใช่การตั้งเอาการกราบก็โดยความเคารพโดยความนอบน้อมไม่ใช่กราบเพื่ออ้อนวอน เพื่อร้องขอ อะไร ก็จะไม่เป็นกรรมไม่เป็นวิบาก ไม่เป็นสังสารวัฏ ก็จะโดยนิพพานกับนิพพานไปด้วยกัน โดยความไม่ยึดติดกับความไม่ยึดติดไปด้วยกันเลยโดยดุษฎีเลย นี่แหละการเกี่ยวข้องที่ไม่ใช่การข้องเกี่ยว ไม่ใช่เกี่ยวเอา ไม่ใช่ข้องเอา เคารพก็แค่เคารพน้อมก็แค่น้อมกราบก็แค่กราบหรือไหว้ก็แค่ไหว้มันไม่ใช่เป็นการเอา ถ้าอย่างนี้ จะไม่อยู่ในสถานะที่ว่าถูกหรือผิดใช้ได้หรือใช้ไม่ได้การเคารพที่ไม่ใช่การเอาในความเคารพนะการนอบน้อมที่ไม่ใช่การเอากันในการนอบน้อมนะการกราบการไหว้ที่ไม่ใช่การเอากันในการกราบการไหว้นะ ไม่อยู่ในฐานะที่จะเรียกว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มันนอกเหนือสถานะความความหมาย ไม่อยู่ในสถานะที่ว่าถูกหรือผิด เพราะมันไม่ใช่การเอา บนพื้นฐานของความไม่ยึดติดนั้นน่ะ มันไม่อยู่ในสถานะที่ว่าถูกหรือผิดใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่การเอา ทุกอย่างย่อมแล้วแล้วไปโดย สภาพอุปโลกนั้นโดยสภาพสมมุตินั้นทุกขณะทุกขณะ การกราบคือการอุปโลกการสมมุติการไหว้คือการอุปโลกการสมมุติ การนอบน้อมคือการอุปโลกการสมมุติในหนึ่งขณะของสภาวะธาตุธรรมจิต ความเคารพนั้นก็เป็นการอุปโลกเป็นการสมมุติ เมื่อไม่ใช่การเอาก็ไม่อยู่ในฐานะว่าถูกหรือผิดใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ มันจะได้สอดคล้อง ด้วยความไม่ยึดติดทั้งหมด ในรหัสนัยแห่งความไม่ยึดติดทั้งหมด ที่มันไม่ใช่การเอากันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้